เก่งไวให้ทำแบบนี้ ตอนนี้คุณสมบัติที่คุณจำเป็นต้องมีก็คือการ unlearn และ relearn การ relearn ก็คือการเรียนรู้ในเรื่องใหม่ๆ และถ้าคุณอยากเก่งเรื่องใหม่ๆ แต่ไม่อยากเสียเวลาลองผิดลองถูกจนท้อ ถ้าคุณกำลังมองหาทางลัดให้เก่ง วันนี้เรามีคำตอบค่ะ หลายคนเริ่มต้นเรียนรู้ด้วยการลองทำเอง คิดว่าจะเจอวิธีที่ดีที่สุด แต่สุดท้ายกลับรู้สึกว่าเหมือนวนอยู่ที่เดิมใช่ไหม ปัญหาก็คือสมองของเราเนี่ยมีพื้นที่จำกัด ถ้าเรามัวแต่คิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เราจะไม่มีเวลาเรียนรู้กฎพื้นฐานหรือเทคนิคที่แท้จริงเลย การเลียนแบบจากคนเก่งนี่แหละ คือทางลัดที่ช่วยคุณเก่งเร็วกว่า เพราะอะไร เพราะสมองคุณน่ะไม่ต้องแบกรับภาระหนักๆในช่วงแรก และได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นที่ผ่านการลองผิดลองถูกมาแล้ว จากหนังสือเรื่อง Get Better at Anything ของ Scott Young เนี่ยได้กล่าวไว้ว่า ในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ มีนักจิตวิทยาที่ชื่อจอห์น สเวลเลอร์ ได้ทำการทดลองเพื่อตรวจสอบความสามารถในการแก้ปัญหาของนักเรียน พบว่านักเรียนที่ได้เลียนแบบตัวอย่างแก้ปัญหา สามารถทำโจทย์ใหม่ได้สำเร็จเร็วถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คนที่ลองค้นหาวิธีเองเนี่ยกลับล้มเหลวทั้งหมด เริ่มจากเลียนแบบก่อน แล้วค่อยพัฒนาให้เป็นสไตล์ของตัวเอง คุณจำไว้ว่าทางลัดเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าขี้โกงนะ แต่มันคือการใช้สมองให้ฉลาดขึ้น แล้วพบกันใหม่ค่ะ บาย